สวัสดีนานาเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการตกปลาช่อนกันนะครับ ลักษณะของปลาช่อนนะครับ มีลำตัวยาวและเรียว หน้าตานะครับออกไปทำรูปทรงกระบอก สีตัวนะครับมักจะเป็นสีเขียวอมเทาหรือน้ำตาลเข้ม มีลวดลายหรือจุดสีเข้มตามลำตัว หัวใหญ่และปากกว้าง ฟันแหลมคมทำให้สามารถจับเหยื่อได้ดี มีครีบหลังที่ยาว โดยยาวไปจนถึงหาง ครีบอกและครีบท้องมีขนาดใหญ่ทำให้สามารถเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วในน้ำ หมายในการตกปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนนะครับสามารถพบได้ในแม่น้ำและลำคลองที่มีน้ำไหลช้านะครับ ปลาช่อนนะครับจะชอบอาศัยอยู่ในหนองน้ำนะครับที่มีพืชน้ำหนาแน่น ซึ่งช่วยให้สามารถซ่อนตัวจากศัตรูได้นะครับ และก็บึงน้ำนะครับที่มีความลึกไม่มากก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมสำหรับปลาช่อนนะครับและนาน้ำท่วมหรือนาที่มีน้ำขังนะครับ ซึ่งปลาช่อนนะครับจะชอบมากๆนะครับ เพราะมันช่วยให้สามารถหากินได้ง่ายนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตกนะครับ คันเบ็ดนะครับควรยาว หกถึงเจ็ด ฟุตนะครับ เวทคันนะครับก็จะอยู่ที่ หกถึงสิบสอง ปอนด์ แล้วก็ แปดถึงสิบหก ปอนด์นะครับ รอกนะครับสามารถใช้รอก bait casting ได้นะครับ ส่วนรอก spin นะครับก็ใช้ได้ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ไปจนถึงเบอร์ สองพัน เลยนะครับ สายนะครับถ้าเป็นสาย เอ็น นะครับก็ใช้ได้ตั้งแต่ แปด ปอนด์ไปจนถึง สิบหก ปอนด์เลยนะครับ สาย พี อี นะครับก็ใช้ได้ตั้งแต่เบอร์ ศูนย์จุดหก ไปจนถึงเบอร์ สอง เลยนะครับ เหยื่อนะครับก็จะเป็นพวกลูกปลานิลปลากระดี อกไก่ ตับหมู กุ้งสดนะครับ เหยื่อปลอมนะครับก็จะเป็นกระดี กบยาง กบเตะนะครับ เวลาในการตกนะครับปลาช่อนนะครับมักจะมีความกระตือรือร้นในการกินอาหารนะครับในช่วงเช้าและเย็นนะครับ ดังนั้นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการตกนะครับก็คือตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึงประมาณ สิบโมงนะครับ และอีกช่วงหนึ่งก็ประมาณตั้งแต่บ่ายสามไปจนถึง หกโมงเย็นนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการตกปลาช่อนนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากดูแลชอบใจนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ